ผีปกติ ผีสิง ผี Evil Dead นะครับ นั่นคือ สามคำ สามผีที่ผมอยากจะมอบให้กับรันตี แต่งผีปลุกปีศาจ นี่คือภาพยนตร์อินโดนีเซียอีกเรื่องนะครับ ที่ผมได้ไปดูในรอบสื่อเนาะแต่ไม่ต้องห่วงครับ นี่คือรีวิวที่ตรงไปตรงมาแน่นอนถึงเชิญผมไป ผมก็หนังแย่ก็ด่า หนังดีก็ชมก็คุยกันอย่างตรงไปตรงมาทุกครั้งนะครับ ไม่ต้องมีว่าแบบเกรงอกเกรงใจกัน มันไม่ใช่สไตล์ผมที่ต้องมานั่งเกรงอกเกรงใจอยู่แล้ว และรันตีเนี่ยคือหนังที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เออ หนังสยองขวัญมันต้อง มันต้องแบบนี้สิวะ มันต้องแบบว่า เล่ากันแบบนี้สิวะ คือมันเป็นหนังผีที่เขาใช้เทคนิคการหลอกผีแบบหลากหลายให้สนุกได้ครับ และไม่ต้องมีนะครับ ไม่ต้องมีแบบดูเวลาดูหนังฝรั่งแล้วแบบผีชอบแบบผีหลอดไฟอย่างเงี้ย มึงจะปิดไฟทำไม มึงจะมานั่งปึ๊กปัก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 ปิดไฟทำไม มึงเป็นผีสวิตช์ไฟเหรอ มึงมีอะไรกับไฟฟ้าเหรอ ไม่มีครับ จะมาผีแบบโยนของ จะมาขว้างของ จะมาปาบาบาอะไร ไม่มีครับ นี่คือหนังผีแบบ original ที่เป็นหนังผีที่มาหลอกมาหลอนกันแบบเต็มข้อล่อเต็มตีน ใครถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยดูพนอ รู้สึกว่าเอ๊ะพนอมันภาคนี้ทำไมมันมันไม่โหดเลยอะทำไมความโหดมันน้อยจังเลย ความโหดมันน้อยจังเลย ผมแนะนำไปดูรันตีของผมเลยฮะ เพราะรันตีของผมนี่โอ้โหเสิร์ฟ ในแง่ของความโหดนี่เสิร์ฟจริงๆ และหนังอินโดนีเซียนะ มึงโหดทุกเรื่อง ผมดูหนังผีอินโดนีเซียประมาณ สามสี่ เรื่อง พี่โหดทุกเรื่อง ไม่รู้จะโหดไปไหน บางทีผีมันเป็นผีหลอกธรรมดา มึงก็ยังหาทางมาโหดแบบทำร้ายคนได้ คือผีอินโดนีเซียเนี่ยเขาไม่ใช่ผีแบบหลอกให้เราตกใจ หลอกให้เราแบบไปทำประสบอุบัติเหตุนะ คือแม่งหลอกแบบแม่งเอาตายแบบเลือดสาดสุดๆ และอีรันตีเนี่ยก็อยู่ในขนบของหนังผีอินโดนีเซียแบบนั้น ความพิเศษของหนังผีอินโดนีเซียอีกอย่างหนึ่งนะ คือผมดูมา สองสาม เรื่องอะ ผีอะมักจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่มาทำลายเรา แต่บางครั้งผีอะมันมาเพื่อส่งเสริมเรา ยังไงบางคนถามผีไม่มาทำลายผีมาส่งเสริม คือถ้าเป็นหนังผีไทย หรือถ้าเป็นหนังผีฝรั่งอะมันจะมี feeling ประมาณว่า เฮ้ย เราซื้อบ้านอยู่บ้านหนึ่ง หรือเราเป็นแบบเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งแล้วโดนผีสิง ผีจะมาสิงเรา เราจะกลายเป็นปีศาจแล้วทำร้ายลูกๆเราทำร้ายคนที่เรารัก แปลว่าเรามีสิ่งดีอยู่ แล้วมันมาทำลาย หรือมันจะมีอะไรประมาณว่า เฮ้ยชีวิตเราโอเคอยู่แล้ว แล้วมาเจอผีอ่ะ มันทำให้ชีวิตของเราอ่ะมันแย่ลงแย่ลงห่วยลงกว่าเดิมใช่ไหมครับ แต่ผีหนังอินโดนีเซียเหมือนเป็นด้านตรงข้าม คือมันมาปุ๊บแล้วชีวิตเราดีขึ้น งงดิ ไอ้เหี้ยโดนเจอผีและชีวิตมันดีขึ้นคือยังไง คืออย่างในเรื่องเนี้ย อีรันตีเนี่ยนะครับที่แต่งงานผีปีศาจหาเหวอะไรเนี่ย ชีวิตแม่งบัดซบมาก คือรันตีเนี่ยเหมือนเป็น เขาเรียกว่าลูกสะใภ้คนโตในครอบครัวอินโดนีเซีย ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอก dynamic ครอบครัวอินโดนีเซียเป็นยังไงนะก่อนดูหนังนี้แต่คล้ายๆกับลูกสาวเออสะใภ้โตคนโตในสังคมจีนคือแม่ผัวแม่งโขกสับเลย แม่ผัวแม่งโขกสับสุดๆแบบเฮ้ยทำนี่ก็ไม่ดีทำไมไม่ทำข้าวเช้าคือนางเอกไม่ทำข้าวเช้าเพราะว่านางเอกต้องไปขายไก่ตั้งแต่ฟ้ามืดอ่ะขายไก่เพราะบ้านมีอาชีพเป็นเป็นคนแบบว่าคนขายไก่ที่ตลาดนางเอกก็ไปขายไก่ที่ตลาดตั้งแต่เช้ากลับมาปุ๊บซื้อข้าวให้แม่ซื้อซื้อข้าวมาให้ด้วยนะแม่ผัวบอกเฮ้ยไม่ได้ทำไมไม่ทำเองทำไมไม่ทำหน้าที่สะใภ้ที่ดีบลาบลาบลาด่านางเอกนางเอกไม่ได้ไปรับลูกเองให้ลูกคนสุดท้องของแม่ผมไม่รู้มันต้องเรียกยากกันยังไงเอาเป็นแบบน้องสาวคนเล็กอะ ไปรับให้เพราะว่าตัวเองต้องเอาไก่ที่แบบเหลือจากตอนเช้าขายไม่หมดไปปรุงสุกแล้วก็ไปทำเป็นเป็นเป็นแบบรายได้เสริมในการแบบส่งอาหารให้แต่นี่อีแม่สะใภ้ก็บอกเอ๊ะ ทำหน้าที่ของแม่ไม่ดีเลยบลาบลาบลาคืออยู่ในบ้านอีนางเอกโดนโขกสับตลอดอีน้องสะใภ้คนหนึ่งที่แบบว่าท้องอยู่เป็นน้องสะใภ้คนท้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหมโอ้โหแม่งก็แบบกลัวส้นตีนตลอดเวลาทำอะไรนางเอกวางแผนไว้ทำลอยหน้าลอยตากลัวส้นตีนเวลาไหนที่แบบมีจังหวะนะแซะนางเอกตลอดแบบนางเอกก็แบบโดนมาตลอดโดนกระทำมาตลอดผัวนางเอกเนี่ยทำงานอยู่ในเรือก็เลยไม่ค่อยอยู่กับนางเอกเพราะฉะนั้นเวลาผัวไปปุ๊บนางเอกแม่งเหมือนอยู่คนเดียวโดนทั้งวันทั้งคืนสภาพจิตจงสภาพจิตใจต่างๆและอีน้องสาวเนี่ยคือหนังอ่ะมันตั้งใจนะเว้ยมันตั้งใจมากๆให้เราอยู่ข้างรันตีเพราะแม่งโหดขนาดที่ว่าอีน้องอีอีลูกอีสะใภ้คนรอแม่งถ่ายรูปนางเอกตอนอาบน้ำอ่ะ ถ่ายวิดีโอนางเอกตอนอาบน้ำอ่ะ แล้วเอาไปส่งต่อให้คนในตลาดได้ขำนางเอกอ่ะคือนางเอกแม่งโดนถึงขนาดนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องอ่ะ การมาถึงของอีผีที่มาเข้าสิงนางเอกเนี่ย แม่งไม่ใช่สิ่งที่แบบเรารู้แล้วรู้สึกแบบโอ๊ยนางเอกโดนผีสิงแย่แน่เลยเป็นห่วงคนในบ้านจังเลยตอนผมดูผมอยู่เงี้ย สิงเลย เอาเลยเพื่อนเพราะว่ามันมันคือการสิงเพื่อให้นางเอกสามารถที่จะระเบิดสู้กับความเลวร้ายต่างๆได้ แต่บอกไว้ก่อนนะไอการระเบิดตรงเนี้ยมันไม่ได้แบบว่านางเอกแม่งกลายร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่นึกนึกออกไหมทุกคนมันไม่ได้แบบว่าโอ้โหกูไปแรงแปลงร่างสู้กับหรือแบบว่าเป็นบุคลิกที่แบบเปลี่ยนไปโดยชัดเจนขนาดนั้นครับแต่มันจะมีการวิธีการหลอกที่เขาแบบหลากหลายเช่นแบบว่าเริ่มจากแบบว่านางเอกอยู่ในห้องมากยิ่งขึ้น อยู่ในห้องมากยิ่งขึ้นปุ๊บเราก็คิดว่าเออมันเป็นอะไรวะแล้วก็มีฉากหนึ่งที่คนเปิดประตูไปหานางเอกฟึบแต่เปิดประตูเข้าไปในห้องอ่ะ มันเป็นฉากที่แบบมืดมองไม่เห็นอะไรเลยทุกคนแล้วแต่มันจะมีแสงมาส่องที่ตัวละครที่เดินเข้าไปแล้วนางเอกก็จะโผล่มาคุยจากความมืดแบบรึบขึ้นมาแบบนี้คือเขาจะมีเทคนิคในการเล่าคือมันไม่ใช่หนังผีที่แบบขายแต่ความตุ้งแช่แต่มันมีงานทั้ง lighting งานภาพงานจังหวะบางทีก็เป็น long take long take แบบตัวละครหนึ่งแบบเห็นนางเอกอยู่ในบ้านเงี้ยแล้วก็เดินตามเข้ามานางเอกในบ้านแล้วก็บ่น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 นางเอกบ่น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 แล้วก็เป็น long take ตัวละครนี้เดินอยู่ในบ้านทึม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 ไอเราคนดูเราก็รู้สึกว่าเฮียเดี๋ยวมันต้องมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าวะในการเดิน long take เนี่ยขนาดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นแค่อีอีสะใภ้คนรองเดินบ่นอะแต่เราก็กลัวแล้วและหนังเขาก็จะหาวิธีมามาหลอกหลอนเราบางทีก็เขาก็จะเห็นในสิ่งที่ตัวละครไม่เห็นเช่นเห็นผีเห็นอะไรต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นรวมถึงเสียง นี่คือหนังที่ใช้ประเด็นของเสียงได้ดีมากนะครับเรื่องเสียงเรียกเสียงไล่เลียงเดี๋ยวมาทางซ้ายเดี๋ยวมาทางขวาเดี๋ยวมาข้างหลังมันคือหนังผีที่เขาใช้เทคนิคต่างๆที่พยายามที่จะแบบให้เรารู้สึกกลัวได้โดยเรารู้สึกว่าไม่เบื่อ ไม่ใช่ jump scare แบบ jump scare รอบที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าล้านแล้วไม่เขาจะหาวิธีการใหม่ๆหา story ใหม่ๆหาเรื่องเล่าใหม่ๆและคนที่เก่งที่สุดในเรื่องนี้นะครับคือคนที่เล่นเป็นอีรันตีเนี่ยแหละเพราะอะไรผมถึงบอกว่าเขาเก่งเพราะเขาต้องค่อยๆกลายร่างเป็นปีศาจในเรื่องที่ผมบอกมันตอนแรกมันเป็นแค่ผีธรรมดา แล้วมันค่อยๆเป็นผีสิงผีสิงเนี่ยคือเหมือนกับว่านางเอกก็จะแบบมีอาการแปลกๆเป็นบางครั้งเริ่มมีสีหน้าแววตาแปลกๆที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่รันตีนี่หว่ามันเป็นคนอื่นที่แฝงเข้ามามันจะค่อยๆและตอนสุดท้ายสุดมันเป็น extreme ก็คือเป็น Evil Dead แบบแบบที่เราเคยดูเวอร์ชันเอ่อเฟเดที่มันจะแบบไม่มีความเป็นมุกตลกเหลืออยู่แล้วเป็นแบบความน่ากลัวแบบ extremely น่ากลัวถ้าคุณดูในตัวอย่างคุณจะเห็นว่าเวอร์ชัน extreme สุดมันเป็นยังไง และนั่นก็คือจุดระเบิดของหนังครับคือหนังเรื่องนี้นางเอกค่อยๆจากหลอกโดนกระทำก่อน โดนหลอกนิดๆหลอกโหดๆและตอนสุดท้ายคือแบบบาคลั่งเลือดกระฉูดคือ ผมคิดว่านี่คือหนังที่รุนแรงที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมได้ดูมาเลยแล้วมันไม่ได้รุนแรงในในฐานะของการเอาคนมาทรมานให้เห็นรุนแรงนะแต่ตัวละเนี้ยตัวละคร Evil Dead อ่ะมันทำในสิ่งที่โหดมากๆครับผมจินตนาการไม่ออกเลยว่าผมนึกถึงหนังที่แบบมันโหดขนาดนี้ครั้งสุดท้ายคือเรื่องอะไรอ่ะคือมันโหดแบบ extreme สุดๆตอนผมเห็นฉากนั้นผมแบบเฮ้ยมึงอินโดนีเซียเขาไม่มี ไม่มี limit อะไรกันเลยเหรอครับพี่อยากจะพี่อยากจะโหดขนาดไหนพี่ก็ซัดกันได้แบบนี้เลยครับพี่อินโดคือมันโหดจริงๆเว้ยทุกคนคือมันไม่ใช่ว่าไอ้ตัดหัวเนี่ยตัดหัวได้ basic นะตัดหัวตัดแขนตัดขาแทงคอ basic มันไปไกลกว่านั้นมากแล้วผมรู้สึกแบบไอ้เหี้ยถ้ามึงทำได้ขนาดนี้นี่มึงแทบจะไม่มี limit อะไรเหลืออีกแล้วนะเออเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าในแง่ของความโหดในแง่ของความคิดสร้างสรรค์และในแง่ของการที่ทำให้เราเอาใจช่วยตัวละครที่เป็นโดนผีสิงโดนปีศาจสีสิงซะอย่างนั้นเนี่ยก็กลายเป็นรสชาติที่พิเศษที่ทำให้ผมว่าทำให้หนังอินโดนีเซีย มันมันมีจุดที่แตกต่างมากๆแล้วมันไม่มีนะครับว่าด้วยความที่ว่าเขาเป็นศาสนาอิสลามมั้งเขาก็จะไม่มีแบบ ผีมาความมาสวดมนต์มา ปราบมาอะไรเลยก็คือก็เป็นไปแบบนั้นอะคือเขาคุณเอาชนะคุณก็ต้องเอาชนะกันด้วยกันด้วยตัวเองคุณจะชนะอีตัว Evil Dead อย่างนี้ยังไงอะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่มีความดีงามมามาต่อต้านอีปีศาจก็ชนกันไปอ่ะคุณก็จะแก้ปัญหาให้ได้ บางทีปีศาจหลังๆมันเลยเถิดมันไม่ได้ฆ่าเฉพาะคนที่แบบทำร้ายมันแล้วมันเริ่มเลยเถิดแล้วอ่ะตอนที่มันจะเริ่มเลยเถิดแล้วคุณจะสู้กับมันยังไงคุณจะเอาชนะมันยังไงคุณจะต่อสู้กับมันยังไงนั่นต่างหากที่เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าเออมันพิเศษถ้าแบบหลังไทยเรื่องอื่นก็ต้องมีพระมีเพออะไรมาใช่ไหมอันนี้ไม่มีไงเพราะศาสนาเขาไม่ได้เป็นแบบนั้น มันก็เลยเปิดช่องให้สามารถที่จะแบบเล่นอะไรแล้วเดาไม่ได้ว่ามันจะหาทางลงของเรื่องราวได้ยังไงนะครับหนังมีกลิ่นอายของหนังหลายๆเรื่องเนาะมีกลิ่นอายของความเป็นหนัง Shutter มีกลิ่นอายของ Exorcist มีกลิ่นอายของ Evil Dead มีกลิ่นอายของ Conjuring หลายๆอย่างปนๆกันไปแต่ขณะเดียวกันแล้วพอมันปนๆกันไปหลายๆสไตล์ในเรื่องเดียวกันมันก็ไม่เบื่อแล้วมันก็ทำให้การดูเนี่ยมันระทึกขวัญไปได้เรื่อยๆจากการหลากหลายแล้วก็ผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกมาเสมอในหนังของของอินโดนีเซียเลยคือ ผมว่าในเชิงของของงานสร้างเขาเขาโอเคมากๆครับ อย่างในบ้านหลังเนี้ยเขาก็ทำแบบเป็นบ้านที่ออกมาดีดูแบบใช้มุมกล้องใช้บ้านคือเรารู้สึกว่ามันเป็นบ้านที่ realistic อยู่นะมันเป็นบ้านที่ realistic มันไม่รู้สึกว่าบ้านนี้เป็นแบบบ้านที่แบบถูกเซตขึ้นมาแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นบ้านที่ realistic แล้วเขาก็ใช้บ้านเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งในการเล่าเรื่องแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำได้ดีมากๆครับ ผมรู้แหละว่าเวลาเราดูหนังอินโดนีเซียมันคือยอดภูเขาน้ำแข็งแล้วครับเขาไม่เอาหนังกากๆมาขายให้เราดูหรอกมันก็เป็นหนังแบบยอดภูเขาน้ำแข็งของเขาแล้วแต่ก็รู้สึกว่ายอดภูเขาน้ำแข็งของเขาอะ แม่งคุณภาพแม่งถึงเว้ยคือมันอาจจะไม่ได้ระดับฮอลลีวูดอะแต่คุณภาพเขาเขาบางทีก็อาจจะเหนือกว่าหนังไทยหลายๆเรื่องที่เราดูมาด้วยซ้ำทั้งในเชิงของ acting ในเชิงของงานสร้างในเชิงของการสร้างสรรค์ในเชิงของมุมกล้องและเทคนิคพิเศษต่างๆเพื่อจะเรียกไล่เรียงขึ้นมา สิ่งเดียวที่อาจจะเป็นข้อเสียของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคือพวก practical effect อะเวลาที่มันเป็นปีศาจที่มันไม่ใช่น้องนางเอกเล่นอะหรือไม่ใช่น้องนางเอกที่เอามาแต่งหน้าเฉยๆให้มันน่ากลัวแต่เป็นปีศาจที่มันเป็นแบบ actual ปีศาจจริงๆที่ปรากฏตัวอยู่ในเรื่อง ผมว่ามันยังมีปัญหาอยู่ในแง่นี้เขายังไม่สามารถทำให้มันดูน่ากลัวได้แต่พอเป็นคนเล่นแต่งคนขึ้นมาหรือเป็นคนที่ใช้ acting โอ้โหมันมัน smooth มากมันดีมากมันทำถึงมากโดยเฉพาะอย่างบอกน้องนางเอกอะเล่นเป็นรันตีเล่นตั้งแต่แบบเป็นคนที่โดนกระทำค่อยๆสิงร่างจนกลายร่างเป็นปีศาจแบบสุดขั้ว อันนี้แหละคือที่สุดเลยนะครับสำหรับรันตีแต่งผีปลุกปีศาจใครชอบหนังสยองขวัญโหดๆเลือดสาด Evil Dead Conjuring Shutter ลองดูกันได้ผมว่าไม่น่าผิดหวังครับแล้วผมเชียร์ให้ดูมากๆแต่เข้าใจแหละว่ารอบน่าจะน่าจะหายากเสียงอินโดเนี่ยน่าจะเป็นไปไม่ได้เลยผมไปดูรอบสื่อมาได้ที่เสียงอินโดนะเมื่อเช้าผมเช็คดูโอ้โหมีแต่เสียงไทยเกือบจะทุกโรงเลยนะครับอ่ะหรือถ้าใครใครมาดูมาแล้วลองบอกกันมาได้นะครับชอบมากชอบน้อยยังไงแบบว่ามองเห็นต่างกันยังไงมีจุดที่ไม่ชอบมากกว่านี้ไหมก็ลองแชร์ลองพูดคุยกันได้เห็นต่างกับผมได้นะ แต่ขออย่างเดียวคือพูดคุยแลกเปลี่ยนกันอย่างเขาเรียกว่าไงให้เกียรติกันแล้วกันนะครับ